สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันนะคะพี่ขาองค์แรกวันนี้จะประเดิมเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะสนใจยังไงก็ติดต่อ add ไลน์มาได้ที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขาเบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปทุกเบอร์เลยนะคะพี่นะคะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะพี่นะคะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะพี่ขาหนูไม่แน่ใจว่าเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะคะพี่แต่แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่ขานะคะถ้าสนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์มาได้เลยค่ะพี่ขา add ไลน์มาขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ถ้า add แล้วไม่ขึ้นยังไงรบกวนโทรหาแม่ค้าเดี๋ยวแม่ค้า add หาลูกค้าเองนะคะพี่ขานะคะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะพี่ขานะคะ มีดหมอหลวงพ่อเดิม 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นมีดปากกาค่ะพี่ขาเป็นด้ามไม้หลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นมีดปากกาด้ามไม้ของหลวงพ่อเดิมเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะขนาดพกพาได้สะดวกสบายนะคะพี่ขานะคะ เล่มนี้ขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ขามีดหมอหลวงพ่อเดิมจ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นงานะคะพี่เป็นงาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาเล่มนี้ขอไว้ที่ 3,500 บาทจ้ะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 3,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขานะคะงาค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะแม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทขอโทษค่ะขอโทษค่ะ 3,500 บาทจ้ะพี่ 3,500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาแม่ค้าได้มาอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่ตามภาพกันเลยนะคะพี่ขานะคะ 3,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาเป็นมีดด้ามงานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ 3,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาให้ดูช้าๆนะคะเผื่อบางคนไม่ค่อยจะมั่นใจนะอันนี้ก็เข้าใจอยู่ค่ะถ้าไม่มั่นใจ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมเลยนะคะเนี่ยค่ะ 3,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยจ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขายจะเป็นตะกรุดหนังตะกรุดหนังดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ตะกรุดหนังดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยจ้ะส่วนอันนี้ก็เป็นตะกรุดหนังเหมือนกันแต่ไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะพี่นะคะ ดอกนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ค่ะตะกรุดหนังไม่ทราบที่จ้า ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทบค่ะพี่ ดอกนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ ตะกรุดหลวงพ่อทบดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ พี่ขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเม็ดอะไรนะคะ พี่ได้มาอย่างนี้นะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาไม่ทราบที่ค่ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสร้อยค่ะพี่เป็นสร้อยของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นสร้อยหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่ขานะคะ แล้วก็มีลูกปุ้มๆอย่างนี้แล้วก็เป็นตะกรุดดอกเล็ก ๆ อย่างนี้นะ เป็นตะกรุดดอกเล็ก ๆ อย่างนี้เป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขายาวอยู่นะคะ พี่ยาวอยู่ค่ะพี่ใส่ได้ค่ะพี่ขานะคะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่เป็นสร้อยหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่เป็นสร้อยตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมจ้ะขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาสร้อยตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมจ้า ส่วนอันนี้ค่ะ พี่ขาจะเป็นสร้อยของหลวงพ่อพินะ เนี่ยค่ะพี่ได้มาอย่างนี้นะคะพี่นะคะ แม่ค้าได้มาอย่างนี้นะคะ พี่ขาสร้อยเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่สร้อยหลวงพ่อพินะนี้นะคะ พี่ขานะคะเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะคะ แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขานะคะ ถ้าพร้อมโอน 1,000 บาทถ้วนค่ะ ถ้าปลายทางหนูบวก50 บาทนะคะ พี่ปลายทางทุกองค์จะบวก50 บาทค่ะพี่2จะสั่ง2องค์3องค์หนูก็คิดแค่50 บาทค่ะพี่องค์เดียวก็50 บาทค่ะพี่ขานะคะ เป็นสร้อยของหลวงพ่อพินะนะคะ พี่ขาเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าสร้อยหลวงพ่อพินะจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญลงยาเนื้อเงินนะคะ พี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญลงยาเนื้อเงินมีรอยจานด้านหลังนะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ พี่ขาลงยาค่ะ พี่สวยงามมากค่ะ พี่ขาเป็นเนื้อเงินนะ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงเชื่อมหลวงพ่ออีค่ะ พี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่ออีนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบค่ะพี่ ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ปิดตาหลังแบบจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่ เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ พี่ขานะคะ สวยงามมากเลยค่ะพี่นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ กิ่งเนื้อเมฆสิทธิ์องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขากิ่งเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นซุ้มกอเนื้อดินนะคะ พี่ องค์นี้จะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดิน องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นแหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะพี่ แหวนนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทพอค่ะพี่ แหวนวงนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระลีลาค่ะพี่ พระลีลาองค์นี้นะคะ ขอไว้ที่500บาทจ้ะ พระลีลาขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่มีถือพัดมีย่ามมีไม้เท้านะ ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่600บาทค่ะ เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่มีถือพัดถือย่าม ถือไม้เท้านะคะ พี่ตามภาพนะ ตามภาพกันเลยค่ะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้เป็นพระกิ่งไม่รู้ที่นะคะพี่ พระกิ่งเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะสวยงามมากเลยค่ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้า ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จ องค์นี้เป็นสมเด็จเก่าๆค่ะพี่ ไม่ทราบที่นะคะว่าของที่ไหนสร้าง องค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ สมเด็จเก่าๆ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จแหวกม่านจ้ะพี่ สมเด็จแหวกม่านค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ สมเด็จแหวกม่านจ้า ส่วนองค์นี้นะจ๊ะ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อเป็นเหรียญค่ะพี่ เขียนว่าวัดโบสถ์โก่งธนูนะคะ พี่จังหวัดลพบุรีค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่ องค์นี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะ พี่สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้ค่ะพี่500บาทค่ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นกิ่งแหลมฟ้าผ่าค่ะพี่ กิ่งแหลมฟ้าผ่าองค์นี้นะคะ แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรไหมคะ ไม่ใช่ เขียนว่าอะไรอะ เขียนว่านาเรศวรนะคะพี่ เขียนว่านาเรศวรนะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ พระพุทธองค์นี้นะคะ พี่ขารูปหล่อพระพุทธนาเรศวรองค์นี้นะคะ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ องค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะ ขอไว้ที่500 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ องค์นี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงมาในเลื่อมพลาสติกกันน้ำค่ะพี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงองค์นี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อพระพุทธไม่ทราบที่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่รูปหล่อพระพุทธไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อทบองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นศิวลีค่ะพี่ สมเด็จด้านหลังศิวลีนี่ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านหน้าจะเป็นพระสมเด็จด้านหลังจะเป็นศิวลีอย่างนี้นะคะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพิมพ์เขากว้างหลังเต็มนะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพิมพ์เขากว้างหลังเต็มค่ะ ส่วนองค์นี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะพี่ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ กิ่งองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ องค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มเนื้อจะออกขาวๆมุนๆอย่างนี้แหละค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทค่ะพี่ขา โอเคนะคะพี่ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขา ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกดพระเครื่องช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขา สวัสดีค่ะ